Outfit of the day นะคะทุกคนวันนี้เรามีนัด เดี๋ยวยังไงค่อยๆไปอัปเดตกันเนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มี special guest นะ ชื่ออะไรก่อน ชื่ออะไรก่อน
ชื่อเจี๊ยบค่ะ
มาจากไหนคะ
มาจาก originally มาจากประเทศไทยค่ะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมาจากนอร์เวย์ค่ะ
มาจากนอร์เวย์แล้วถามก่อนว่าเราคุยกันวันอังคารนะคะ <laughs> แล้วคุณพี่เจี๊ยบเนี่ยก็จองตั๋ววันอังคาร และก็มาถึงโคเปนเฮเกนวันพุธจ้า
ใช่ไหม
ร้อนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> ฉุกละหุกมาก
ใช
แล้ววันนี้ก็คือวันพฤหัสนะคะ
่
ก็ไม่ได้แบบเราไม่ได้ plan กันเลยว่าเราจะมาเจอกัน
ปุบปับทัวร์
เออ แต่ว่าคือไหนๆก็เนาะแบบพี่เจี๊ยบมาแล้วเราก็ต้องมาเจอให้ได้แหละ ก็ตอนนี้นะคะเรามาที่เมือง
ใช่แล้ว
Helsingør จะพาพี่เจี๊ยบมาดูแบบความบ้าน สีๆอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ก็คือเมืองร้างแหละ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดอีสเตอร์ของเขา ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันนะจ๊ะ อ่า ก็ป้ายแรกนะคะ พอดีพี่เจี๊ยบอยากเข้าห้องน้ำ <laughs> เรายังไม่ทันได้เดินไปไหนไกลเนาะ ก็พออ่าจอดรถลงมาก็มองหาร้านคาเฟ่หรืออะไรแวะกินกาแฟกรุบกริบเพื่อที่เราจะได้เข้าห้องน้ำด้วยอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยแบบไม่ได้ทันเลือกร้านหรืออะไรนะคะ เอาง่ายๆ ก็มาเจอร้านเหมือนเป็นร้านอาหารนี่แหละ เออ ให้ดูบรรยากาศ ก็คือเป็นร้านอาหารเลยแหละ มันไม่ใช่แบบร้านคาเฟ่อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็โอเคขอมานั่งแวะดื่มกาแฟ ได้กาแฟหนึ่งแก้วก่อนเนาะ ไม่ว่ายังไงก็อย่างน้อยคือแม่ต้อมได้กาแฟหนึ่งแก้วแล้วพี่เจี๊ยบได้เข้าห้องน้ำนะคะทุกคน ก็หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีพี่โอ๊ตครอบครัวพี่โอ๊ตตามมาด้วยนะคะ เพราะว่าได้เขาได้นัดกับพี่เจี๊ยบเอาไว้อะไรเงี้ย ก็ปุบปับรับโชคได้เจอพี่โอ๊ตเหมือนกันนะวันนี้ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเราจะทำอะไรยังไงกันที่เมือง Helsingør วันนี้นะจ๊ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราพาพี่เจี๊ยบมาเดินเล่นเมือง Helsingør เนาะ ซึ่งวันนี้มันเป็นวันที่เป็นวันหยุดอีสเตอร์นะคะ ก็ร้านรวงอะไรก็ปิดหมดเลย แต่ว่าจุดเด่นของที่นี่คือบ้านเขาแบบมันจะเป็นสีๆอะไรเงี้ย เออ ก็เลยแบบว่าแทนที่จะเข้าลงเข้าร้านอะไรอย่างงี้ที่ร้านมันปิดแล้วก็มาเดินถ่ายรูปแทน ก็จะได้แบบวิว บ้านสีสีเนาะก็บ้ากล้องถ่ายรูปกันสองคน <laughs> เราที่แบบว่า เด๋อก็คือเราทำไมพี่เจี๊ยบเล่าเหตุการณ์เมื่อกี้นี้
เรา เราไปถ่ายรูปหน้าบ้านคนแล้วก็เจ้าของบ้านบอกว่า sorry it's private
<laughs> ลุงหนีกันแทบไม่ทันเลยอะเด๋อมาก
นางแบบสองคนก็เลยต้องยุรญาตออกมา
ก็โอเคเนาะเราไม่รู้อะเนาะ
ทำไมเราไม่ตอบไปว่าก็ฉันมาหาเธอไง
เออ ตามนาน เอ้ยตรงนี้สวยตรงนี้สวยพี่เจี๊ยบ เดี๋ยวจะถ่ายรูปเจอแบบ art กราฟฟิตี้ มื้อกลางวันนะคะ เราแวะมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือเฝอเวียดนามนะคะ
ใช่แล้ว
อยากทานอะไรแบบอุ่นๆ สดน้ำสดน้ำนิดนึงนะ บรรยากาศวันนี้ก็ขมุกขมัว โย อันนี้วิดีโอนะคะ
อ่า
อันนี้ถ่ายอันนี้ถ่าย YouTube ถ่ายทำคอนเทนต์ ก็เรามากันครบองค์ประชุมแล้วพี่โอ๊ตนะคะ แล้วก็พี่เจี๊ยบ คือพวกเราเนี่ยรู้จักกันจาก Diary Club
Diary Club
ซึ่งถ้าบอกอายุเราก็เกิน ยี่สิบ ปีนะคิดว่า
เกินไหม
สมัย Diary Club
คือรู้จักอย่างน้อยอะเกินสิบเอ็ดปีอะ
เออเนาะ
เกินสิบเอ็ด
เอ่อก็คือเรารู้จักกัน
น่าจะสิบกว่าปีอ่ะสิบห้าสิบหกปีได้เลยนะ
เอ่อ พวกเราเป็นสมัยแบบโลกโซเชียลบุกเบิก
บุกเบิก
สมัยก่อนเขาจะมีแบบพวกบล็อก เอ้ยไม่ใช่บล็อก เออบล็อกถูกแล้ว
บล็อกเกอร์ใช่ไหม
เขียนบล็อก เขียนไดอารี่ออนไลน์อะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ไม่มีแล้วเนาะ พวกบล็อกอะไรเงี้ยเนาะ ก็เมื่อก่อนเรารู้จักกันมาจากแบบการอ่านเรื่องราวของ
ไม่มีนานละ กันและกัน
กันและกันอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ยังสานสัมพันธ์จนแบบติดต่อกันมา แล้วก็มานัดเจอกันบ้างครั้งคราวเนาะ
ครั้งคราวนี้แบบว่าหกเจ็ดปีครั้งหนึ่ง
ก็ ค้างคาว ก็เออรอบนี้ก็คือสาวนอร์เวย์มาเจอสาว Denmark เพื่อนบ้านกัน ตอนนี้นะคะเราย้ายมาตรง museum นะคะ เป็นแบบ museum เกี่ยวกับเรือ มันจะอยู่เนี่ยอยู่ข้างใต้ดินตรงนี้แหละ museum ใต้ดิน แล้วก็ที่เห็นวิวไกลๆตรงนู้นเป็นปราสาทนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ไปปราสาทนี้เราจะมาเที่ยวพาพี่เจียมมาเที่ยว museum ดีกว่าเพราะว่า อากาศก็เย็นๆด้วยเราไปอยู่ในอาคารน่าจะดีตาดา เรากำลังจะไปไหนกันคะแนะนำหน่อย
เราจะไป Museum อะไรนะ Maritime Museum of Denmark
Maritime นี่
<laughs>
โอเค ก็เคยผ่านไปผ่านมา
ก็พาคน Denmark ไปเที่ยวนะคะ
ใช่
พาคน Denmark ไป
เพราะว่า
ใช่คน
เที่ยวใช่
คน Denmark ยังไม่เคยเข้าไปในพิพิธภัณฑ์
Denmark ยังไม่เคยมา
ใช่คน
เลย
Denmark ก็คือเดินผ่านรอบๆ แต่ไม่เคยเข้ามาที่นี่เหมือนกันก็เดี๋ยวไป
อยู่ใกล้บ้าน
ต้อง
ดูพร้อมๆ
เกินไป
มีแขกมาถึงจะได้เข้า
กัน ถูกต้อง <laughs> โอเค ก็เป็น museum ที่อยู่ใต้ดินนะ ตอนนี้เราก็เดินลงมาแล้วกำลังจะลงไปใต้ดินใน
อืม
museum เข้ามาแล้วนะคะใน museum Maritime เป็นเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เดินเรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เรื่องเรือเรื่องเกี่ยวกับ การเดินเรืออะไรอย่างเงี้ย ดูสิมีกะลาสีใดๆ เอ้ย
ไป
ตรงนี้ดีน่าจะแบบเด็กๆมาต้อง happy เลยอ่ะเป็นแบบ
เออไม่เอาลูกมาหลัง
อืมไม่ต้องบอกว่าเดี๋ยวพามาเอ้ย
ดีไหม
พี่โอลิเวอร์ไปแล้วจ้า เป็นโซนแบบสนามเด็กเล่นเด็กอ่ะ
ขายพี่โอ๊ตนะเรื่อง
ต้องใส่พี่โอต้องถามพี่โอ๊ตว่า archi คนนี้ใคร
รู้ว่าใครออกแบบแต่ก็ไม่เคยเข้ามา
บิ๊กบิ๊ก เขามีสไตล์ของเขาแบบนี้เนาะเก๋
อืม
แต่สร้างพิพิธภัณฑ์ต่ำกว่าดินได้เนาะ
ๆเนอะ
อืมให้กลมกลืนแล้วก็ไม่ไม่ไม่บังวิวของ
คิดได้ไงอะเนาะเออ
อืมของพระราชวังปราสาท
ปราสาทใช
เออ่แล้วก็ทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ด้าน
เนี่ยถ้าเรื่องการออกแบบ architect แล้วต้องถามพี่โอ๊ตนะคะ พาพี่เจมาดู
พี่นั่นแหละพาต้อมมาดู
ดูว่า
พาพี่ออนมาดูด้วย
เออ
ช่วยกันดูอ้าวมันหมุนได้ด้วยเหรอ
โอ้ย
มันแทงไว้เฉย
อ๋อมันมัน มันแกว่งได้ อ๋อ มันก็คิดว่าเหมือนจำลองว่าเป็นเรือเนาะ คือมันเรือเลยนั่นแหละ
เรือมันก็ล่องได้ ก็บาลีเนาะ
เออ ตอนนี้นะคะ แยกกับพี่เจี๊ยบกับพี่โอ๊ตมาแล้วนะคะ พอดีว่าเดี๋ยวจะต้องกลับบ้านไปช่วยคุณพ่อดูลูกต่อแล้วเนาะพอดีวันนี้แอบแวบออกมานะคะ ก็มาแวะซื้ออาหารเย็นกลับบ้านไปฝากหนุ่มๆที่บ้านด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวของเด็กๆจะเป็นซูชิแล้วของคุณพ่อก็จะเป็นแซนด์วิชหมูกรอบนะจ๊ะ